นี่นะคะมะเขือของเรานะคะที่ทั้งหมดที่เราเพาะนะคะที่เราเรายังไม่ได้เอาลงแปลงเนาะก็จะให้ทุกคนดูนะคะว่าเขาอะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยนุชเพาะมะเขือนะคะเมื่อวันที่จะให้ดูนะ ถ้าเราปลูกพริกนะคะแล้วพริกเรามันไม่ใช่พันธุ์พริกพุ่มนะคะ ให้เราเริ่มเด็ดยอดเขานะคะ ตั้งแต่เขาอันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ เนี่ยพอเด็ดยอดปุ๊บเขาก็จะแตกนะคะเนี่ยเห็นไหมเขาจะแตกมาหนึ่งค่ะถาดนี้ทั้งถาดเลยพริกขี้หนูทั้งหมดเลยนะคะสวยมากๆเนี่ยต้นแข็งแรงมากเลยค่ะทุกคนดูต้นสิต้นแข็งจะไปแข็งมากเลยได้เวลาจะเอาลงแปลงเหมือนกันเด้อค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตต้นกล้าผักต่างๆนะคะอ่าที่เรายังไม่ได้เอาไปลงแปลงเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะแมวเหมียวมาแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอัปเดตต้นกล้านุชขอนั่งกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้ถ้าวันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกตอนช่วง <coughs> บ่ายสามโมงสี่โมงห้าโมงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าฝนมันจะตกจริงหรือเปล่านะคะทุกคนใจจริงนุชอยากให้ฝนตกนะเพราะว่าเราลงผักไปหลายแล้วแล้วก็เอ่อเราอยากเราไม่อยากรดน้ำเยอะอยากให้ได้น้ำจากธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งจะไปหว่านเมล็ดคะน้าเมล็ดกวางตุ้งดอกแล้วก็กวางตุ้งเอ่อฮ่องเต้ไว้นะคะถ้าเขาได้ฝนชุกดีเนี่ยจากวันสองวันสามวันเนี่ยเดี๋ยวคะน้ามันจะขึ้นง่ายค่ะทุกคนนั่นนั่นนั่นดูแมวลิงแมวลิงทำอะไรละแมวลิงฮะไม่เอ๋ยดิเหี่ยวเหี่ยวดิฮะ Hunting นะคะ Hunting mode Hunting mode แล้วฉันแทนฉันแทน Can you say hey ฉันแทน Say hey หยอ hey สองต้นเชอรี่เพื่อนบ้านนี่แหละงามงามเริ่มจากพระเอกของเราเลยนะคะพระเอกในสวนก็คือมะเขือนะคะที่เป็นที่ชื่นชอบของคนที่ติดตามแล้วก็รับชมมากๆคือมะเขือนี่นะคะมะเขือของเรานะคะที่ทั้งหมดที่เราเพาะนะคะที่เราเรายังไม่ได้เอาลงแปลงเนาะก็จะให้ทุกคนดูนะคะว่าเขาอะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยนุชเพาะมะเขือนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภานะคะ เขาก็โตมาได้สวยขนาดนี้แล้วนะคะมะเขือเปราะเนี่ยนุชจะเพาะวันที่ยี่สิบสองกุมภานะคะส่วนมะเขือดาวขาวเนี่ยนุชเพาะทีหลังนะคะ เพาะประมาณเดือนสามอะค่ะทุกคน มันก็จะโตช้ากว่ามะเขือเปราะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะเหมือนกันนะคะนี่ นี่ค่ะจะให้ทุกคนดูนะคะดูใบ ใบเขาสวยมากค่ะทุกคนแล้วก็ต้นนะคะ ลำต้นแข็งแรงแข็งแล้วนะคะนุชก็จะเพาะในนี่นุชจะมีพริกมณีขาว มาร่วมวงด้วยอยู่หนึ่งต้นนะคะดูเขาแตกใบมา นุชเด็ดยอดนะคะทีนี้มันก็จะแตกเป็นกอนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะนี่ ต้นกำลังสวยนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะไม่ใช่อะไรนะคะมันเป็นดินนะคะที่วันนั้นฝนมันตก ฝนตกแล้วดินมันสาดลงใบค่ะเนี่ย ไม่ใช่แมลงกินหรือว่าอะไรนะคะ ลบๆก็ออกแล้วดินมันสาดค่ะ แล้วมาดูมะเขือต้นนี้นะคะดูค่ะ ดูลำต้นของเขานะคะเนี่ย ลำต้นเขาแข็งแรงเนี่ยนุชจะเอาลงดินวันเร็วๆเนี่ยค่ะ อ่าบางส่วนนุชก็จะลงแปลงนอกเลยนะแล้วก็อีกบางส่วนนุชก็จะเก็บไว้ลงในกรีนเฮาส์นะคะแต่จะไม่ลงในกรีนเฮาส์ทั้งหมด ตอนนี้นุชก็กำลังวาดแผนผังของผักอยู่เพราะว่าก็ มันมีหลายอย่างนุชต้องเอาลงให้มัน ได้ครบทุกอย่างนะคะ อ่ามาทางนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศอ่า มะเขือเทศลูกท่อนะคะนุชมีทั้งหมดนะสามถาดนะคะแต่ว่าไม่ได้ยกออกมาอาบแดดนะคะข้างในน่ะมันตรงหน้าต่างมะเขือเทศก็ได้รับแดดอยู่ อันนี้ไม่ได้รับแดดก็เลยยกออกมาอาบแดดข้างนอกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักปังแดงนะคะเนี่ย สวยมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นผักปังแดง ต้นใหญ่แข็งแรงมากเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูดีๆ ดูชัดๆนี่นะคะ นุชจะมีผักปังแดงหลายต้นมากนะคะแต่ไม่ได้เอาออกมาเนาะ ดูก้านเขาแข็งแรงเขาอยากใหญ่เต็มที่แล้วเดี๋ยว จะได้เอาลงแปลงเหมือนกันนะคะอันนี้ ผักปังแดงมีประโยชน์มากๆเลยนะคะทุกคนผักปังขาวก็เหมือนกันนะ อ่าถ้าฝรั่งเขาก็จะเรียกเหมือนพวกพันธุ์ผักเอ่อผักขมนะคะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเขาเลื่อยออกมาสวยเชียวแหละ นั่นก็จะเป็นพริกนะคะพริกทั้งหมดเลย นะคะ นุชเอาออกมาอาบอาบแดดแล้วก็เอาออกมาไว้ข้างนอกสองคืนแล้วนะคะไม่ตายนะคะก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่ ส่วนต้นนี้ก็ มีดอกออกมาแล้วนะคะมะเขือเห็นไหมคะนะดอกออกมาแล้ว ไปทางนู้นก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะกระบะนี่เป็นพริกขี้หนูสวนหมดเลยนะคะเขากำลังแตกยอดออกมางามๆเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคนจะให้ดูนะ ถ้าเราปลูกพริกนะคะแล้ว พริกเรามันไม่ใช่พันธุ์พริกพุ่มนะคะ ให้เราเริ่มเด็ดยอดเขานะคะ ตั้งแต่เขาเกิดมาได้มีแปดใบถึงสิบใบนะคะ นับจากใบเลี้ยงขึ้นมาถึงใบจิ๋งแปดใบถึงสิบใบนะคะให้เราเด็ดยอดเขาเลยนะคะ แล้วท่าเนี่ยเขาก็จะออกมาแตกพุ่มแบบนี้นะคะเนี่ยนี่เดี๋ยวก็จะแตกมาอีกแขนงเนี่ยแขนงหนึ่งแขนงสองแขนงสาม นะคะเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นพุ่มใหญ่ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยอยากปลูกพริกให้พริกโดกนะคะต้องเด็ดยอดนะคะเขาจะได้มีหลายแขนงจะได้มี ผลผลิตให้เราเก็บเยอะๆเนาะ โดยเฉพาะใครที่ปลูกผักเมืองหนาวปลูกพริกเมืองหนาวนะมันเก็บได้แค่สองสามรอบอะค่ะทุกคน เราก็ต้องเอ่อปลูกต้นหนึ่งให้ได้เก็บให้ได้หลายที่สุด นี่เห็นไหม สวยทุกต้นเลยค่ะ เนี่ยสวยทุกต้นนะคะ มาตรงนี้นะคะนี่ก็จะเป็นพริกเหมือนกันนะคะงามงามทุกคนไม่มีคำจะพูด งามขนาดเลยน่ะ หลายคนถามนุชว่า ใช่อะไรรถพักนะคะทำไมผักถึงสวยทำไมผักถึงเขียวงามนะคะ นุชไม่โกหกนะ นุชรดน้ำเปล่าเฉยๆตอนนี้นะคะรดน้ำเปล่าเฉยๆนะคะถ้าเอาไปลงดินน่ะนุชจะใส่ขี้วัวนะคะนุชปลูกแบบอินทรีย์ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็ จะเป็นพริกที่นุชปลูกในกระถางไว้ ปลูกในกระถางไว้สามต้นนะคะสามต้นในกระถางเดียว นี่ก็จะได้เวลาลงเหมือนกันนะคะ พริกงามมากๆเลยเห็นไหมคะทุกคนอันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ เนี่ย พอเด็ดยอดปุ๊บเขาก็จะแตกนะคะเนี่ยเห็นไหมเขาจะแตกมา หนึ่งแขนง เนี่ยนุชเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดตั้งแต่เขาได้แปดใบ นะคะท่านี้เขาก็จะแตกออกมาตรงนี้ นะคะ สวยเขียว อันนี้ก็เป็นพริกอีกเหมือนกันนะคะอันนี้นุชนุชเพาะทีหลังนะคะอันนี้เป็นพริกสร้อยไก่นะคะ เนี่ย ท่าเนี่ยนุชเพาะไว้แล้วนุชลืมไปดูนะเอาไว้ตรงหน้าต่างของรับแขก ท่าเนี่ยลืมไปเด็ดยอดเขาทุกคน พอเราลืมเด็ดยอดเขาอ่ะต้นเขามันจะยาวแบบเนี้ย มันจะยาวแล้วมันไม่แตกเป็นพุ่ม ท่าเนี่ยนุชเพิ่งจะไปเด็ดยอดเขามาเมื่อวานนะคะเด็ดยอดเขาเมื่อวานเพื่อที่จะให้เขาแตกแขนงออกมาตรงนี้มันจะได้เป็นกิ่งเป็นก้านหลายๆก้านจะได้เป็นพุ่มนะคะยังไม่สายไป นะคะยังเด็ดทัน นี่เป็นพริกสร้อยไก่นะคะเดี๋ยวทุกคนมาติดตามชมลูกเขาเด้อพริกสร้อยไก่ อันนี้พริกขี้หนูนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูเหมือนกันนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถาดเนี่ยทั้งถาดเลย ถาดนี้ทั้งถาดเลยพริกขี้หนูทั้งหมดเลยนะคะสวยมากๆไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชม <laughs> ชมเจ้าของ ไม่ได้ชมเจ้าของเด้อค่ะ ทุกคนชมพริก นี่จะดึงออกมาให้ดูนะคะ ถาดเนี่ยไอ้เนี่ย ต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ทุกคนดูต้นสิ ต้นแข็งจับไปแข็งมากเลย ได้เวลาจะเอาลงแปลงเหมือนกันเด้อค่ะ ทุกคนนี่ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวมาถึงรองรองพระเอกรองนางเอกของสวนบ้างนะคะ ก็คือแมงลักนะคะ ทุกคนดูแมงลักของนุชที่นุชใหญ่ลงกระถางไว้เนาะ เนี่ยค่ะ เขากำลังงามเลยค่ะ เนี่ย หนึ่งกระถางใหญ่ สองกระถาง นะคะ นี่แมงลักหมดเลย แล้วก็สามกระถางนะคะ เนี่ยแมงลัก อันนี้ก็เป็นพริกอีกต้นหนึ่งดูแตกพุ่มงามงาม พริกสวยจริงๆเลยค่ะ ป้าปลื้มกับพริกตัวเองมากเลยงามงาม แล้วอันนี้ก็จะเป็น กระเพรานะคะ นุชเด็ดยอดเสร็จเรียบร้อยนี่ แตกออกมาสองก้านแล้ว เด็ดยอดหมดแล้วนะคะ กระเพราอันนี้ก็เด็ดยอดแล้วนะคะ นี่ก็กระเพรา กระเพรานะคะ นี่ เด็ดยอดแล้ว นี่ก็กระเพรานะคะ แล้วนุชได้เอากระเพราไปลงแปลงแล้วเป็นบางส่วนด้วยนะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้นะ แล้วนี่ก็เป็นแมงลักนะคะ นุชจะเอาไปลงในกรีนเฮาส์ก็เลยเหลือไว้กระบะหนึ่ง เหลือแมงลักไว้กระบะหนึ่งไปลงในกรีนเฮาส์นะคะ ทุกคนดู นุชเด็ดยอดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปแยกต้นเดี่ยวลง เป็นต้นเป็นต้นไปในกรีนเฮาส์จะเอาไว้เก็บไว้กินนานๆนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนี่แหละค่ะเนี่ยค่าพักทั้งหมด เอ้ยไม่หมดดอกเพราะว่าในบ้านยังมีอยู่อีกหลายอยู่ค่ะ พวกมะเขือเทศเนาะ นี่ค่ะกาผักสวยๆของเรานะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นมะระนะคะ ที่นุชเพาะไว้เนาะ อันนี้ก็ ดูนะคะ มะระขี้นกนะคะ นุชก็จะมีมะระขี้นกอยู่ หนึ่งต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีมะระขี้นกหกต้นนะคะ แล้วก็มีมะระจีนแค่สองต้นนะคะ นี่ ยาวละ สูงแล้วนะคะมะระจีน เอาเขาออกมารับแดดให้เขาคุ้นเคยกับแดดก่อนนะคะ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะมะระ เดี๋ยวให้เขาคุ้นเคยกับแดดกับลมกับอากาศสักพักหนึ่งหลายๆวันก่อนนะคะ นุชค่อยเอาลงแปลงนะคะ ให้เขาแข็งแรง ปรับอากาศปรับตัวได้ก่อนเนาะ ทุกคนมาดูดอกไม้งามงามซะนะ ดอกสีม่วงกับดอกสีเหลืองเนี่ยตรงเนี้ย สวยมากเลยค่ะ จะต้องเผือกทุกอย่างเลยไหมล่ะจันเทน เมื่อกี้นะทุกคนถ่ายไม่ทันดอกกระโดดทับผัก มุดมุดมุดเข้าไปในนู่นอะคลานเข้ามาในนี่แล้วก็กระโดดมาจะมากินใบพริก อ่ะ ดมดมหาอะไรล่ะได้กินแมลงอะไรอยู่ตรงไหน ฮะหาเพลี้ยนี่กำจัดเพลี้ยให้ด้วยนะนะ เฮ้ยเผือกจริงๆนี่เนี่ยเผือกเผือกจริงๆนะเนี่ยตัวนี้ มันเผือกขาวเนี่ยไอ้เผือกขาวนี่นะ มันไส้ดิ มันไส้นะ ฮะ อยากรู้ทุกอย่างเลยหูตาตั้งนะ ทุกคนวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้เรามาอัปเดตต้นกล้าผักกันเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ